ครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับช่อง ฟังก์ชั่น อินดี้นะครับ วันนี้ผมนะครับก็มาถ่ายบรรยากาศ ยามเย็นนะครับ พอดีเลิกงานมาก็ มาเลี้ยงควายต่อนะครับ ก็ สำหรับ เพื่อนๆท่านใดนะครับที่ สนใจนะครับอยากเลี้ยงควายหรือเลี้ยงวัวนะครับ อาจไม่มีเวลาว่างครับเราก็ สามารถ เลี้ยงในตอนเช้ากับตอนเย็นครับสำหรับ ผมก็ทดลองนะทดลองมาเลี้ยงควาย ก็ตอนแรกก็มีวัวอยู่แล้วแหละทีนี้ก็ลองมาเลี้ยงควายดูครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับตอนนี้ก็กำลัง ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับ ตัวควายอยู่เพราะว่า เรา เพิ่งซื้อควายมานะครับ ก็ซื้อมาได้2 เดือนนะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังศึกษามัน ครับก็ ผมก็เลี้ยงในมุมของผมนะคือผมไม่มีเวลาว่าง ผมก็เลี้ยง เช้ากับเย็น คือตอนเช้าผมก็รีบ เอาควายออกจากคอก ช่วงตี 5เกือบ6 โมงเงี้ยมันก็เป็นช่วงสว่างแล้วช่วงอากาศหนาวเนาะ มันก็เริ่มสว่างแล้วผมก็รีบ เอาควายออกมาให้กินหญ้าครับ ก็7 โมงกว่าๆเกือบ8 โมงเราก็ เอาควายเข้าคอก ให้ไปนอนกินฟางในคอกครับแล้วเราก็ไปทำงาน ในช่วงเย็นครับบ่ายสาม กว่าเกือบ4 โมงเงี้ยเราก็รีบกลับ มาทำภารกิจครับ เคลียร์งานให้เสร็จแล้วก็ รีบกลับ มาบ้านมา เอาควายออกคอกมาเลี้ยงควายต่อครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ว่า ควาย จะกินหญ้าดีขนาดไหนครับโอเคครับ ครับนี่นะครับ เป็นควาย ที่ผม ซื้อมาเลี้ยงครับ เนี่ย ครับ ความสูงก็ประมาณ138 139นี่แหละครับผมคิดว่านะ นี่ครับ ตอนนี้บรรยากาศช่วง5 โมงครับ ก็ มาเลี้ยงควายครับ เกือบ6 โมงผมก็เอาเข้าแล้ว แล้วก็ ไป เอาวัวเข้าคอกครับต่อ ผูกควายไว้ที่หนึ่งผูกวัวไว้ที่หนึ่งครับ เนี่ยมี2ที่ ก็ศึกษา การเลี้ยงควายครับ นะครับ เขามันยาวมากเลยนะ ตอนนี้ก็ปล่อยเลี้ยงหญ้าช่วงเย็นครับ ก็ผมทำอย่างนี้ทุกวันนะเช้า แต่เช้าผมก็เอาออกคอก 7-8 โมง 7 โมงกว่าๆผมก็เอาเข้าคอก แล้วก็ทำงาน บ่าย 3 กว่าๆเกือบ4 โมงเงี้ยแล้วแต่ภารกิจครับ บางวันเลิก เช้าบางวันเลิกเร็ว บางวันเลิก มันไม่ตรงเวลาครับ ผมก็ รีบกลับมาบ้านครับมาเอาควายออกมากินหญ้าครับ ให้มันเล็มหญ้า ตอนช่วงเย็นครับช่วงเย็นมันเล็มหญ้าดีครับ ก็ตอนเอาเข้าคอกก็เราก็ มีหัวอาหารเสริม นิดๆหน่อยๆครับก็ให้มัน ไม่ให้มันผอมนะครับ เพราะเรา เป็นช่วงศึกษาหาความรู้ครับ คือ รอบแรกเนี่ย มันเป็นสัตว์มันขึ้นเลยนะ ผมจับสัตว์ผิด ยังไม่เข้าใจครับก็เลย พลาดในการ จับสัตว์ ครับรอบสอง ผมลองจับรอบที่มันไม่ใช่ดู มันขึ้นนะครับ มันก็ขึ้นปกติและจับรอบ ที่ผ่านมารอบ27ไม่ใช่สิ ใช่รอบ26 27 28ธันวาที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ตรงรอบครับ ก็แสดงว่า ครั้งที่ผมรอบที่ผมผสมไปมันไม่ใช่รอบของมัน ก็คือจับสัตว์ผิดนี่แหละครับพูดง่ายๆนี่ก็รอรอบที่3ครับ รอบที่3ถ้ามันขึ้นตรงรอบ 20-21 วันเนี่ยผมก็ จะผสมเลยครับก็เริ่มเข้าใจในความเป็นควายแล้ว เริ่มเข้าใจใน ตัวของมัน <laughs> สำหรับเพื่อนๆครับที่สนใจอยากเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ มันก็ดีอย่างหนึ่งครับทำให้เรา ไม่มีเวลาว่างไปกินเหล้า <laughs> ทำให้เรามีความรับผิดชอบมากขึ้นครับเลิกงานเราก็ต้องรีบกลับบ้าน มาเลี้ยงเอาวัวควายเข้าคอก ควายเลี้ยงหญ้าครับ เราก็ไม่สามารถที่จะไปสังสรรค์กับเพื่อนได้นี่คือข้อดี <laughs> ส่วนข้อเสียก็อาจจะไม่มีเวลา อาจจะไม่มีเวลาครับ อาจจะไม่มีเวลาพบปะสังสรรค์กับเพื่อน ครับ โอเคครับ พี่ๆท่านใดนะครับเดี๋ยว เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ การ จับรอบสัตว์นะครับ ว่าการเป็นสัตว์เงียบ การเป็นสัตว์ปกติหรือการเป็นสัตว์ไม่แสดงอาการ มันจะเป็นอย่างไรครับและควรผสมเมื่อไหร่ครับผมก็ไปศึกษาเหมือนกันคือผมยังไม่รู้ตอนนี้ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอต่อไปครับโอเคครับหากพี่ๆท่านใดนะครับชอบครับฝากไปกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ให้ทางช่องฟังก์ชั่นอินดี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวสวัสดีครับ